สบายดีเหมอน,นจะไมาแนะนำวิธีการเปิดเันชี่ IQ Option เนาะเราแปงมาเนาะเป็นโหล,หลดแอปก่อนเนะาะสำหรับวิธีการโหลดแอปในสำหรับวิธีการโหลดแอปแมนกดเข้าไปในคอาเรนต์ญ่เกี่ยวกับวิดีโอนี้เนาะมันจะมีลิงก์สำหรับโหลดแอปอยู you can ่แค่ไหนว่าสมัครเปิดเันชี่ IQ เขากดใส่ลิงก์นั้นเลยเนาะ หังจากกดแล้วมันจะพาเ้าไปหาวโหลดแอปเนาะแล้วติดตั้งเลยเราถาำการติดตั้ง หลังจากที่ตั้งแอปได้คลับเปิดแอปได้ลแล้วหนาหนี้แม่เล้วใส่อีเมลขเข้าเข้าไปเนาะ รหัสพันกดไม้ติกสนิเนะกดลงทะเบยียนอันนี้มาตองไปสนใจเนาะกดกดปิดไปเลยแล้วอันนี้กันกดไม้ออก รับต่อไปเป็นเฮามายืนยันตัวต,วตวนเนาะมันกดแค่นี้นี่3ขีดอยู่นี่กด3ขีดมันจะมีอยู่เนาะใหไม้อันนี้อยู่นี่นี่เฮาเติมคําว่าเนาะกดสนี้เลยเนาะ to สำหรับเขาจะใส่บัตรประจำตัวยืนยันเนาะเขียนเป็นตัวลาวอะไรเนาะดีเทนเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนาะสำหรับใครที่มีใบขับขี่หรือว่าพาสป,ปอร์ตนะเขียนซื่อเนาะตัวอย่างเนี่ยเขียนซื่อตามเอกสารที่เราจะมาใส่ยืนยันเนี่ตัวอย่างอะไรบางที่ซื่อ เพื่อเพจเนาะวันเดือีเกิดสมุติ ทศนิวเกือบประเทศลาวเนาะอันนี้บอตรงไปจิกไปไปมาติดแต่มันบอกว่าเนี่ยม U.S. citizen เขาบอกเป็นพลเมืองอเมริกาเน,ะนาะเขาของเราก็ continue ไปเลยที่อยู่อยู่มันเขียนตามที่อยู่เขาเลยเนาะ Một cái giang Chúng nó แล้วองตัวอย่างซื่เนะสำหรับที่จะสั่งบันที่แต่ๆมันต้องเขียนตามตามตามเอกสารตามที่อยู่ที่แต่จริงของเัาเนะเา,าะตามเ,เมืองไซฟูสารับประหัทไปซะนี่มันโดยเบิ่งเมย โโกโนมันจะมีบปรอดเจอว่าเขาอยู่เมืองได้รหัสไปรษณีย์มันอยังตัวอย่างนี้เนาะสมึติว่าอยู่หาสไซฟ,ฟองมันจะมีรหัสไปรษณีย์ประมาณนี้เนาะนี่คนครหลวงเมืองหาสไซฟ,ฟองมันจะมีอยู่สองสองบอลเนาะไปรษณีย์ ทานีูกเกมีบันหอมเอาเอาตัวใดก็ได้เอาทาเรือศูนย์หนึ่งหนามโตเนะเอาก็มากดสักนี่ศูนย์หอันนี้เป็นอีเมลเนาะจากนั้นมันจะให้เขายืนยันอีเมลมันจะสง่งรหัสมาอยู่อีเมลของเขา แม่นน้าไปเปิดเบิ่งอีเมลเนาะหลังจากกระส่งอีเมลมาเลยแม่หน้ากดใส่นี้แต่นี้เขาจะบุเชืนยันเนาะว่าเาสมัครนี้ในเพิ่งเรื่ๆเนาะกดข้ามไปเลยต่อมามันจให้เขาเชืนยันเดกอกสารเกี่ยวกับตัวตนเ,นเนา่านะกดต่อไปเลย สำหรับล่าเขาเ็ใส่ passport แล้วใบขับวค่บัตระะประจำตัว ID card เนี่ยเนาะหรือว่าเอกสารต่างๆที่ออกด้วยน,น,<ม>นเนาะกาเาจีใส่บัตระะประจำตัวไม่เหลืออนี้กดต่อไปเนาะนี่ม่เาเขาไม่ได้เาอาอัพอัพโหลดบัตร,ระะประจำตัวเขาจะถ่ายหูก,ก็มีเด้ก็ได้ อย่างเนาะไตหูวิธีวิธีไตหูมันายแบบนี้มันจะโบผ่านเนาะแบบแบบนี้ก็ะโบผ่านมันต้องไตให้เห็นขอบปัดสีขงสางชัดเจนเนาะประมาณนี้และตัวหนังสือต้องอ่านอ่านแจกงชัดเจนแบบนี้ได้กดส่ง นี่เป็นตัวอย่างจริงๆซหรับาพ่อถทายมันต้องใส่บัตรประจำตัวนี่ทียังบ,บออุ่นเนเิดอัยุต่อมาเป็นถายทาั้งทั้งหลังหลาะก็น่ามีหูอยู่แล้วก็เลือกในก,ก็ไดิดเาเลือกถ่ายหูใหม่ๆเลยก็ได้ทั้งหลังกับประมาณเดียวกันนี่เนาะบ่บ่ทายแบบนี้เนาะ แบบนี้ก็ออไร่ได้นี่ต้องเห็นสีขอบสัดเจนใกล้ๆเนวนี้อันนี้เป็นตัวอย่างจะซื้อเฮ้ยว่าไทยเห็นสีขอบองบัตรกดนอปรโยชดเนาะการนโปรดโยชอาจจะใช้เวลาเนาะอย่าไปกดออกขึ้นกำเนิดเน็ดไว้ก็ไว้อันนี้เน็ดสะต้องจะเห็นอย่างนี้ยังกาดดังจากอะเรียบร้อยแล้เนาะ เอามกเบิกเน่นี่ก็ได้เอ็นว่าแจ้งไงฮะกันนี้กดกดนี้นอกบปนี้จากนั้นมันมันเท่ากดโอเคเลยเนาะรอดถาลอดลอดลอดถาเขากดสอบบดนเนาะกดโอเคไปเลยเนาะมาหนาน,นี้เทากดออกก็ได้ ถือว่าการสมัครเปิดบัญชีเนี่มันสำเด็จเนอะแต่ถ้้อยากเบิ่งว่าเฮายืนยันผ่านหรบอบ่ผ่านมันมันจะมีอีเมลส่งมาบอกเนอะถ้าอยาก,กดเบิ่งสามขีดนี่ก็ได้จะขึ้นสถานาอยู่นี่ตัวอย่างเ่นนี่มันจะบอกเฮายืนนี่กำลังถือกวดสอบเนอะ ตาผ่าน้าบ่ผ่านมันบ่ถ้าบ่ผ่านมันนอกก็เฮ็ดซ้อำอยู่นี่นี่แหละการสมาธิจะประมาณนี้เนาะให้เออบิ่งข้อมูลเฮามันกดกดชนิดสามขีดนี่3ขีดหร้อกดชนี้นี่จะมีรูปมันี่อยู่นี่จะบอกละเอียดเลย ข้อหนาน,นี้นี่จะขึ้นสถานะไม่ได้ยืนยันอยนะนี่อันนี้มันอีเมลเขาบระธนได้ยืนยันเนาะอาสมัดเขามายืนยันอยู่นี่ก็ได้นี่เขามาหน้านี้ถ้าอยากเปลี่ยนอีเมลใหม่ก็ได้หลังจากเขาเปิดบัญชีได้สว่าเขาเขียนอีเมลพีดย,ยังมันมันมาเปลี่ยนอยู่นี่เพราะว่าถ้าเขียนผิดมันเขาจะส่งรหัสใหม่เขาบ่ได้ มันตองเคียนตัวนี้ถือต่อน,นี่ยืนยันบ่าพ่อท่า้รยเนาะนี่ก็ส่งมาบอกได้ในย,ยืนยันยีเมลจะประมาณนี้เนาะนี่มันจะมีรหัสมานะฮเอารหัสตัวนี้นี่ไปกดใส่ เปิดบัญชีก็จะประมาณนี้เนาะบุริยากเบืงองต้นนะมันสามขีดนี่ปัจจุบันเนี่นบยบุริยใส่เบอร์โทรศัพท์เนาะมันจะใส่อีเมลอย่างเดียวมันบ่อเราใส่เบอร์โทรศัพท์สามการะมาเปิดบัญชีก็จะประมาณนี้เนาะ